ที่โดมอเนกประสงค์โรงแรมนานาบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกรรมการอาชีวศึกษาได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาคใต้ครั้งที่ 33 ปีการศึกษา 2565 โดยมีนายสมพร ปัจฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกล่าวต้อนรับมีประธานกรรมการอาชีวศึกษาภาคใต้ประธานคณะกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาคใต้ประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดชุมพรผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษาภาคใต้คณะกรรมการดำเนินการคณะครูและสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยในระดับภาคใต้ 14 จังหวัดในภาคใต้ร่วมนับพันคนดร.กสิดิษฐ์ คำศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคตรังกล่าวว่าจังหวัดชุมพรได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือเพื่อต้องการให้นักศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาการศึกษาส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนและพร้อมเป็นผู้นำในอนาคตพัฒนาบุคลิกภาพต่างๆพัฒนาทักษะทางวิชาการและวิชาชีพ 140 กิจกรรมมีสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมประชุมทั้งเรื่องวิชาการและทักษะวิชาชีพเพื่อคัดเลือกตัวแทนระดับภาคใต้ไปแข่งขันในระดับประเทศซึ่งก็เห็นว่านักศึกษาล้วนมีทักษะสูงมากในอนาคต 5-10 ปีข้างหน้านักศึกษาเหล่านี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศและสามารถเดินหน้าไปทำงานในต่างประเทศได้เพราะมีหลากหลายประเทศที่กำลังต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเช่นนี้